โอ้ โอ้พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะมาแล้วครับพี่น้องครับถนนนะครับสวยๆ ตีเส้น เลนซ้ายเลนขวานะครับ เตรียมตัวเปิดแล้วพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เนี่ยเส้น แว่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  เอา เอาพี่น้องครับ เวลาตีเส้นตีอย่างไร ตึ๊บ เออนี่ โอ้ ไม่ใช่ร้อนธรรมดาครับพี่น้องนี่
หอดอีหลีเลย
เกิดไฟลุกเลยใช่ไหมพี่
แมนแอดตลอดครับ
เออ อันนี้คือแผนกไหนเนี่ยครับเนี่ย
รถทัวไป
ทัวร์ไป โอ้นี่เจ้าของเอง
แผนกทัวไปไม่มีแผนก
นี่ครับ เขาเรียกตีเส้นอะไรพี่เนี่ยแบบนี้ ฮะ เอ เส้นก้างปลาเหรอหรืออะไรเขาเรียก
ตีบ้านกลางปลา
อะไรนะ
ตีบ้านกลางปลา
อะไรนะครับ
ตีบ้านกลางปลา
ตีบ้าง ก้างปลาพี่น้องเอา ตามนั้น ตีบ้างก้างปลา เออ เอาสีขาวลงไปก่อนใช่ไหมพี่
เนี่ยไม่ต้องสีขาวครับ
สีขาว
ขาวอย่างเดียว
อืมขาวอย่างเดียว
น้ำไม่เอา
เอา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 ถอยมาถอยมาถอยมา แต่ยังไม่แห้งดีนะพี่น้องต้องข้ามไปแล้ว ตีบ้างก้างปลา นี่ อันนี้เอาไว้เฮ็ดยังครับเนี่ย
มันหอนใช่ป่ะ
มันห่อนแซะออก
สีออกแล้วสี
อ๋อนี่คือขัดออก
ได้ออก
อ๋อพี่น้อง แบบนี้ดีนะพี่น้องนะนี่แบบดั้งเดิมใช่ไหมครับ อ่านวนวัตกรรมดั้งเดิมนะพี่น้องแบบนี้ดีมาก นี่ อยู่ในรถก็มีนะครับถัง เต็มรถเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องกลัวหมดครับวันนี้ มากันเป็นถังใหญ่เลย เออเฮ้อ
เจ็ดเมตร ว่างสีผมนี่
นี่นี่นี่พี่น้อง
ก็ถึงนี่
เริ่มเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเนี่ย
ดีไหม
เดี๋ยวก็จะสีเหลืองมาตามอีก
ว่างไหม
เอาจวด งาน โอ้ ไฟลุกเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ โอ้หอมเนาะ จะมีสังกะสีมาวัดด้วยนะพี่น้อง ให้ ให้มันเรียบให้มันเนียนนะ smooth นี่ ระวังเด็กด้วยนะครับแหลมๆเนี่ย แนวเส้น แหลมๆเนี่ย เป็นถนนนะครับ ตัดใหม่ วิภาวดีเจ็ดสิบสองนะครับจะข้ามไป ฝั่งพหลโยธินนะครับเทพรักษ์นั่นเองนะครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง งามเชียว ดูฝนก่อนอย่าเพิ่งมานะ อีกสักห้านาที อืม โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องครับ เอาเริ่มย้อยแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดเมื่อไหร่ก็เลิกเลิกปฏิบัติการนะครับ เอา อีกนิดนึง เลยยังไม่ได้เห็นสีสีเหลืองพี่น้องครับ อ่าธรรมชาติมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ เอา เรียบร้อยเลยพี่น้องครับ อืม เอาสีขาวก่อน อืม ความร้อนสูงพี่น้องครับ บดอัด โอ้ เรียบร้อยพี่น้องครับ นี่ เอาพี่น้องครับฝนมาแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม อ๋อ ไปแล้วบอกกันครับ เรียบร้อยครับเส้นเส้นเหลืองเลยไม่ได้ดูเลย ครับ มันมีเส้นเหลืองเส้นขาวเนี่ยพี่น้อง นี่ ตัวนี้เป็นเป็นอะไรครับเนี่ย
น้ำยาน้ำยา
ฮะน้ำ น้ำยาขัดขัดเงาหรือว่า
น้ำยาให้มันเกาะแน่นๆ
ให้มันเกาะแน่น น้ำยาให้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 กาวมันไม่ใช่ไม่ใช่กาวมันเป็นอะไรนะ
ให้สีมันติดติดแน่น
เออให้ให้มันเคลือบแน่น เนี่ยพี่น้องครับ
มันนานหมดแล้ว
อืม <laughs> เอาตัวใครตัวมันละพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่ เออเข่าล่มเข่าล่ม ไปแล้วมาวัดพี่น้องพี่น้องครับเอา ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันคราวหน้าครับงานตีเส้นจราจรครับ มาแล้วครับพี่น้องฝน สวัสดีครับ